สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้นะคะเบื่อจากการกินแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาทำปากให้มันดูแบบว่าเซ็กซี่ยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขอบปากดำมากนะคะ เพราะว่าทานของร้อนแล้วก็ทำหลายอย่างจนแบบปากดำคล้ำวันนี้นะคะเราก็มาที่ CT Brow and Lip Studio นะคะ ก็คือ CT Studio นะคะ เป็นร้านของพี่ต้นหอม ก็คือมีทั้งสักคิ้วสักปากให้มัน perfect นะคะ เวลาหน้าสดผู้ชายเขาจะอยากจุ๊บปากเราสำหรับใครที่จะมาที่ CT Studio นะต้องบอกว่ามาง่ายมากนะคะ อยู่ที่ Big C โชคชัย 4 นะคะ จะอยู่ชั้น 2 นะคะ บนคาแคร์เดินเข้ามานะคะ ทะลุคาเฟ่แล้วก็ขึ้นมาชั้นบนนะคะ จะบอกว่าที่เลือกร้านของพี่ต้นหอมนะ เพราะว่าช่างสักเนี่ยเขาเป็นแบบระดับแชมป์อันดับหนึ่งเลยนะคะ เข้ามาก็จะเจอถ้วยรางวัลมากมายอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะ Korea อินโดนีเซียนะคะ เป็นไง รางวัลการันตีขนาดนี้นะคะสักปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงเรามาก เวลาดิฉันหน้าสดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขอบปากนะคะ เหมือนแบงค์20นี่ก็เลยแบบมาทำปากให้มันสวยหน่อยอุ้ยคุณต้นหอมโทรมาฮัลโหลสวัสดีค่ะ เจ้าของยังไม่มาเลยเนี่ย ไหนยะเนี่ยรอถ่ายรูปเขาบอกว่าเขามีแบบมีสตูข้างหลังเลยนะเมืองไว้ถ่ายรูปแต่งตัวพาสเทล แม่เดี๋ยวเจอกันเขาบอกว่ามีเดี๋ยวเขาจะเก็บละเขาเซ็ตไว้เฉย นัดเราเที่ยงเป็นกระเทยเหมือนกันก็คือตอนนี้บ่ายโมงอุ้ยตรงนี้เป็นสีของปากเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสีของสีปากค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของคิ้ว
อ๋อมีให้เลือกเยอะมากมีก็เคยสักปากครั้งหนึ่งมันมีให้เลือกแค่สองสี
จริงๆ แล้วของเราจะมีตัวแอปพลิเคชันนะคะ ให้เลือกเลยว่าแบบตอนอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยสีเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนสีที่เราชอบเนี่ยบางทีถ้ามาอยู่กับบนใบหน้าของเราอาจจะไม่
ใช่ มันจะได้เพราะว่าผิวแต่ละคนมันไม่เท่ากันแล้วปากชมพูของแต่ละคนมันคนละเฉดกัน
ใช่ค่ะ
บางคนต้องออกส้มออกแบบกะปิบางคนออกแดงได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในระหว่างที่รอเนี่ยเราก็จะให้ดูเลือกสีก่อนค่ะ แล้วก็คุณทีมเนี่ยจะช่วยแนะนำแล้วก็ผสมสีให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็มีสีเหลืองด้วยนะคะสำหรับใครปากใครอยากปากเหลือง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะปากเหลืองได้เหรอคะเอาไว้ผสม
จริงๆสีเหลืองเนี่ยใช่เราจะเอาไว้ผสมเพื่อหักล้างความคล้ำของพื้นเดิมอะค่ะ
อ๋อหูสีเยอะมากๆเลยนะคะน่าสนใจที่นี่มีสักอะไรบ้างคะนอกจากคิ้วปากหัวนมได้ไหม
ของ ของเราไม่มีค่ะ ของเรามีสองสีปากกับสักคิ้วค่ะสองอย่าง
อ่า
เพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยเรารับลูกค้าจำกัดเพียงวันละสองท่าน
อ๋อแล้วก็ต้องบอกว่าคิวเต็มมากลูกพีชอย่าคาดหวังถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากมาทำให้ทำใจไว้ก่อนเพราะว่าคิวเนี่ยสมมติจองวันนี้อีก5 เดือนได้ทำอยู่แล้ว
เดือนเมษาแล้วค่ะ
เมษาแล้วถ้าสมมติใครจะจองสามารถติดต่อช่องทางได้ที่
Line ค่ะ @c.t.studio นะคะ
เขารับลูกค้า2คนเพื่อมีความเป็น private ด้วยส่วนตัว
ค่ะ
ห้องหับดูแบบสบายใจ สวัสดีค่ะ อันนี้ไว้ถ่ายรูปหลังจากแบบว่า
ใช่
before กับ after
ใช่ค่ะ ก็นอกจากนี้เนี่ยเราจะถ่ายภาพแฟชั่นให้ลูกค้า
จริงปะเนี่ย <laughs> เราสามารถแบบว่าเสร็จแล้วเป็นแฟชั่นได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็จะมี prop ให้ด้วย เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเก็บภาพไว้เป็นแบบที่ระลึกว่ามาแล้ว
สำหรับลูกค้าที่นั่งรอมองมาแล้วอาจจะเห็นว่ามีไฮราบูก็คือขายซื้อติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายต่างๆได้เพราะว่าขายทุกที่ที่ตัวเองเปิดร้านงง
ในระหว่างที่รอเนี่ยจะขออนุญาตพี่มิกแปรงฟันก่อนนะคะและในห้องน้ำเนี่ยเป็นเคส
วิพี่ดิวดูดิเขามีแปรงฟันเช็ดปากให้พร้อมอายว่ะต้องโชว์สีปากจริงอะปากดำอะเขาเรียกว่าดำเป็นปมชีวิตมาก จบละ โอเคเอาสีส้มซ่อนไว้ตัวเนี้ยปาก ตลกเลยปากดำมากแปรงฟันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะในการสักปากเดี๋ยวต้องไปทายาชานี่อันนี้ดูปาก before นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูปาก after ของเราว่าจะอมชมพูเหมือนกับว่าปากเด็กเพิ่งเกิดยังไงนะคะ นะสวยอยู่แล้วเคยเห็นที่ไหนอะเขาแบบไปศัลยกรรมมา consult เขาให้ยืนเฉยๆ50 องศา 90 45ให้ยืนอยู่อย่างงี้ที่นี่ให้
ลำได้ลำ
ลำได้ลำให้เขาดูมีใครหกสูงไหมแบบหกสูงถ่ายรูปเลยนะจริงเหรอ
เดี๋ยวให้ดู เล่นใหญ่จัดให้ได้นะ
นั่งโซฟาถ่ายรูปไปเลยเป็นแฟชั่นเอ้ยเป็นไงล่ะ พี่หอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากได้มาเยือนเลยเพราะว่าหนูได้ข่าวมาว่าช่างสักปากที่นี่เป็นแชมป์แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมาก
ที่สุดค่ะ คือจะบอกงี้นะคะ แชมป์โลกเนี่ยอยู่ที่นี่ เรามีทั้งแชมป์โลกสักคิ้ว
เฮ้ย
แชมป์โลกสักปาก ก็คือไม่ใช่แข่งแค่ในประเทศไทยรางวัล คือไปได้ที่เมืองนอกเมืองนา แข่งปีแรกก็ได้รางวัลเลย วันนี้มิกมาโชคดีมากนะเพราะคิวเขาว่างนะ
ดีใจมากเลยอ่ะ เฮ้ย
จะบอกเลยว่าถ้าพลาดไปนิดเดียวเนี่ยคิวก็คือรออีก4 เดือน
ลักษณะของคนสักนี่คือแบบล่ำไหม
ล่ำหุ่นดีดูภูมิฐาน
หุย
แล้วก็คือสะอาดสะอ้าน
หนูชอบสักสัก
เขาดูมีความรู้ เขาดูน่าเคารพนับถือ แม้ว่าเขาจะมีรอยสัก ล่ำหุ่นดี เขาดูน่าเคารพนับถือ แม้ว่าเขาจะมีรอยสัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
Oh my god สวัสดี
เสียชื่อกูหมด
วันนี้
แชมป์นะคะ
แชมป์ที่สัก
ไม่ใช่แชมป์สักปากค่ะแต่ว่าเป็นแชมป์ประกวดค่ะ
เออ
ทำไมเยอะชอบเยอะ
ถ่ายรายการค่ะ
ตื่นตระหนกเลยติดตามคุณเฉลิมศรีมานานมาก
ใช่
เห็นมันถามกูอยู่เลยว่าเขาคือใคร
อ๋อวันนี้คุณมิกจะมาสักปาก
ทำสักปากค่ะ
อ๋อมั่นใจไหมครับ
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันแนะนำอีกรอบว่านี่คือแชมป์
ย้ำว่านี่คือแชมป์ไม่อยากให้ตัดสินกันที่ภาพลักษณ์คุณเป็นแชมป์อะไรบ้างคุณต้องบอกโดยดีกรี
เวทีไทยอินโดนีเซียปีที่แล้วก็สามเวที
ค่ะ เราชนะเพราะฝีมือหรือชุดที่เราใส่ไป
อันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะตอนเนี้ย
ที่ไปสักปากแล้ว
ฝีมื
อ่
ได้แชมป์ก็คื
อ
า
อได้รางวัลสาขา Best Costume from Thailand
เอาเบ costume ทั้งหมด
ทำไมคุณมิกถึงมาถึงนี่ได้
คือจริงๆอ่ะเรามีปัญหาปากคล้ำแล้วก็มองปาก
อืม
มาถือเลยค่ะ
พี่หอมก็เลยถามว่าพี่หอมพี่หอมสักปากหรอหรือพี่หอมก็บอกไอ้อีนี่กูเป็นเจ้าของ
อืม
พูดอะ
ร้านสักปากแม่หนูอยากสักปากเพราะว่าปากหนูมีปัญหาแบบคล้ำมาก
อ๋
นี่ก่อนหน้านี้
ใช่
อ
ไปสักมาแล้วนี่
สักแล้วด้วยมันได้เท่านี้ค่ะแต่อยากได้เท่านี้เพราะอันเนี้ยสวยมากเลย
อ๋อ ตอนแรกคือค้ำกว่านี้
ใช่ค่ะ
ช่างเหมือนตกใจว่าค้ำกว่านี้อ่ะ
ทำแล้วหรอ
แล้วเจ็บไหมตอนทำ
นิดนึงแต่เราคิดว่าเราทนได้เพราะมีอย่างอื่นเจ็บกว่าแล้วก็ซอยเร็วกว่านี้
เจ็บนิดหนึ่ง อ๋อเลย เฮ้ย แล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่ซอยช้า
โอ้ย
ชักช้าด้วยลูกก็เลย2-3 คนแล้วดอกชักช้า
เออเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อโอเค
ตอนแรกคาดหวังไว้สูงมากพอเห็นชุดหนูก็เออยังไงก็ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้กันสักเลยใช่ไหมคะมันเป็นเกียรติกับหนูมากเลยนะคะ
พร้อม ใช่ ปกติเราจะไม่ทำต้องแบบดังจริง
เออถ้ามึงใส่ขนาดนี้กูก็ไม่ให้สักหรอก กูคิดว่าวันนั้นมันไม่ปกติ
โอ้ให้พี่หอมสักแทนได้ไหม
กูเริ่มไม่แน่ใจวันนี้อาจจะไม่ปกติแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็น case study จะได้บอกคนอื่นเขา
เขาขอร้องว่า
คือถ้าสมมติว่าออกมาแล้วไม่ดีอ่ะมึงช่วยรีวิวว่ามึงสักที่เดิม
อ๋อโอเค
เอาละ ถ้าคุณจ่ายในราคาเต็มโดยที่ไม่ต่อราคาเนี่ยนะคะคุณก็จะได้ทำกับแชมป์โลกแต่ถ้าต่อราคาจะได้หมอกระเป๋า เชิญนอนค่ะ
ผมมาช่วยนอนร้านนี้เขาไม่ธรรมดาถ้าคุณอยากได้เฉดแดงนะคะคุณอยากได้แดงประมาณไหนคุณก็รูดนี่ คุณหมอเขามีแบบนี้ดูดิอยากได้ออกแบบชมพูบานเย็นแต่แบบเบาหน่อยเห็นไหมมันก็จะดูเป็นสีปาก
กูว่าหน้ามึงต้องออกส้มมวยสว่าง
อันนี้เนาะหรือว่าล่างสีบนสีหนูอยากได้เป็นโทนเผื่อเรานำเทรนอะไรเงี้ย
นำไปไกลด้วย
นี่ประมาณนี้ได้ไหมมันสีเดียวกับประมาณเปลือกตา
เขาตายมานานยังคะ
ๆนอนอยู่นี่ไงครับผมอันนี้สีที่เลือกนะฮะ
อ๋อ
เห็นไหมเซ็กซี่
ก็ จะเป็นสีแบบว่าออก
ส้มๆแดงๆ
ส้มๆแดงๆสำคัญที่สุดนะครับในเวลามาสักปากหรือฝังสีปากนะสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องของการติดเชื้อคือเป็นหนองเป็นแผลบวมโดยไม่มีสาเหตุพวกนี้ติด
ส้มๆแดงๆ
อืม
เชื้อถ้าเป็นเนี่ยก็คือ
หนองเขาไม่ได้เป็นที่ปากคนคนนี้
ของการติดเชื้อเนี่ยสาเหตุของมันเนี่ยก็จะมีอยู่2สาเหตุใหญ่ๆหนึ่งก็คือมาจากทางร้านเนี่ยแหละครับอุปกรณ์สกปรกและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือมาจากการดูแลที่ไม่ดีของตัวเองปากหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องกินนู่นกินนี่สัมผัสอาหารอยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยมีโอกาสติดเชื้ออยู่ตลอดเวลา
เขาต้องยิ่งระวังเลยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าหน้าไม่คมแต่เขาอมไม่คายเลยนะคะเขาใช้ปากเยอะ
แล้วก็ห้ามอ้าปากกว้างๆนี่ประมาณนั้น
แล้วกิน
หรือว่าเรา
จะกินอะไรเหรอครับต้องอ้าขนาดนั้นเป็นคำเล็กๆ
หมายถึงว่ากินไอศครีม
เอาถามกูได้มีประสบการณ์ไม่ได้ไม่ได้
ก็ได้ฮะ
การแลบลิ้นออกมาแทนได้ไหมคะ
กินอะไรครับเนี่ย
ไอศครีมค่ะ
อ๋อแบ่งเป็นคำเล็กๆครับแนะนำนะครับผม
บางทีหน้างานเขาก็เลือกไม่ได้ว่าคำเล็กคำใหญ่
ใครอยากกิน วาดทรงปากก่อนฮะ แต่ไม่ได้วาดด้วยดินสอ
วาดด้วยเข็ม
วาดด้วยใบมีด พร้อมนะ3 4เริ่มระหว่างทำถ้าเจ็บก็ให้ยกมือบอกนะ
ค่ะ แดนเสร็จแล้วนะคะนี่โชว์สีปากหน่อยพี่นิวหลังจากที่เราให้ดูตอนแรกไปอันนี้ปากก็จะมีความแบบภาพในหัวคือคิดว่ามันจะบวมกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้ชาอยู่เรามาคุยกับคนสักอุ๊ยเปลี่ยนชุดแล้ว
เพราะว่าลูกค้าอยู่
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เห็นชุด
เกรงใจ
Exclusive
ใช่เรียบร้อยนะครับก็สีที่ชอบแดง
ชอบมากใช่แดงแบบ
แดงส้ม
สวยนะเป็น
ส้ม
ส้มส้มหน่อย
ombre ออกมา
ๆที่นานเล่าด้วยเพราะว่า
โอ้ตอน ฮะปากใหญ่
<laughs>
ถามเมื่อกี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยพูดตามตรงว่าก่อนหน้านี้ที่หนูเคยสักอะคือเจ็บแต่รอบวันนี้คือหลับอย่างเดียวเลยเพราะไม่เจ็บหนูก็เลยถามว่าเอ๊ะมันถึงตรงไหนแล้วว่าแต่ตรงบริเวณตรงขอบจะรู้แต่ตรงแบบพวกกลางๆอะไรเงี้ยไม่รู้
อืม วันนี้ที่เห็นสีจะค่อนข้างเข้มที่มันเข้มเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกสะเก็ดพอตกสะเก็ดสีมันจะอ่อนลงค่อนข้างเยอะนะครับก็
ฮะ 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 แต่สีดีมากเลยอะ
และปากก็ดีมากด้วย
ชอบปากตอนเนี้ยที่มันบวมอะอยากให้มันใหญ่เท่านี้เหมือนกัน
ฮะแถมฟิลเลอร์
เหมือนแองเจลิน่าโจลี
เซ็กซี่อยู่แล้วก็เซ็กซี่ขึ้นไปอีก
<laughs> ส่วนรายละเอียดนะคะเราจะทิ้งรายละเอียดด้านล่างเผื่อไว้สอบถามแล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ที่บิ๊กซีโชคชัย4นะคะอยู่ด้านหลังอยู่ตรงชั้นบนคาแคร์ข้างล่างเป็นคาเฟ่นะคะอันนี้จะฝากอะไรไหมฮะไม่ฝากอยู่แล้วเพราะว่าคิวเราแน่นเราเอียงคอเชิดได้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ โอ้โห
ถ้าลูกค้าอยากได้ให้ใส่ชุดอย่างนี้ด้วยได้ไหมคะ
<laughs>
อันนี้เป็นราคาพิเศษ
เออเครียดเหมือนกันเลยนะครับผมโอ้จะเครียดเลย
ลูกค้าจะเริ่มติดตามแบบ เอ๊ะ ครั้งหน้าฉันไปเขาจะใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ป่ะนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากสักปากให้นึกถึง
CP Studio
วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
เซ็กซี่ลุค เปิดมาแล้วมันแบบ อ้าว ร้านนี้มันใหญ่กว่าปกติ
เออ combo แต่ว่าพอเราเปิดให้เขาดูปุ๊บโอ้ใหญ่กว่า
ว่า
อ๋อเราก็เปลี่ยนไปให้เขากินไอติมของร้านเราแทนไง ก็แทนได้
เขาให้มึงทำเมื่อคืนเนี่ยเขาแต่งแอปให้มึงถ่ายรูป
อ๋อหมายถึงว่า
จริงๆนี่เนี่ยเป็นไลฟ์
รอคิวตั้งนานแล้วคือมาถ่ายรูปจากตรงนี้
จริงๆนี่เป็นสตูดิโอ